สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
Defiance Entertainment ผู้จัดหน้าใหม่ไฟแรงนำทีมโดย เจภูมิเอื้อชูเกียรติ นักดนตรีหัวก้าวหน้ารุ่นใหม่ นักร้องนำและผู้ก่อตั้งวงดนตรีร็อกเมทัลสัญชาติไทยระดับโลกอย่าง Defying DK โดยมีแนวคิดที่ต้องการผลักดันวัฒนธรรมการเสพดนตรีสดในต่างประเทศให้เกิดขึ้นเป็นกิจวัตรในประเทศไทย และเนื่องด้วยประสบการณ์ด้านดนตรีที่เดินทางการแสดงสดมาแล้วนั้น ทั้งในอังกฤษ สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น จีน และประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จึงเกิดไอเดียในการก่อตั้ง Defiance Entertainment ขึ้น ในฐานะผู้จัดคอนเสิร์ตสำหรับศิลปินที่เลือกมาเป็นเบอร์แรกในการจัดคอนเสิร์ตในนาม Defiance Entertainment คือ วง Boys Like Girls วงป๊อปพังสัญชาติอเมริกัน ซึ่งเป็นหนึ่งในวงป๊อปพังที่หลายคนคิดถึงและรอคอย แต่ยังไม่มีโอกาสได้สัมผัสกับความมันแบบเต็มรูปแบบจากการแสดงสดในประเทศไทยแม้แต่ครั้งเดียว โดยคอนเสิร์ตนี้จะจัดขึ้นในวันที่ 17 ตุลาคม 2565 ณ Lido Connect จำหน่ายบัตรแล้ววันนี้ที่ Ticket Melon ค่ะ
Well ที่มาที่ไปก็คือตอนแรกเพื่อนผมอะครับคุณธรรมนูนกับธรรมลองเขาชวนเปิดบริษัทครับ แล้วทีนี้ก็จะเปิดก็เพราะแบบเหมือนตอนนั้นผมมีโอกาสคือเพื่อนผม ที่ทำงานอยู่บริษัทSketch Entertainment นะครับเขามี offer อยากจะจัด Boys Like Girl ที่ ทัวร์เอเชียแต่ cancel ไปแล้วเขาก็เลยแบบเหมือน offer มาให้จัดที่เมืองไทยผมก็เลยทำแล้วก็แบบเหมือนเพื่อนผมเขาก็เลยแนะนำให้เปิดเป็นบริษัทเลยครับ ใช่ครับ อย่างที่บอกคือเป็นวงที่ผมฟังมาตอนเด็กๆครับ ตอนพวกยุค pop punk พวก era เดียวกับพวก All Time Low อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ผมก็ชอบมากอยู่แล้ว แล้วผมก็เอาตรงๆ ผมก็ไม่คิดนะว่าเขาจะมาเมืองไทยหรือจะมี offer หรือจะมีโอกาสจะได้จัดนะครับ เพราะว่าวงก็ค่อนข้างถ้าพูดตรงๆก็หายไปนานแล้ว แต่ทีนี้กลับมาอีกทีก็เป็น 10th anniversary ทัวร์อัลบั้มแรกเลยก็เลยแบบ perfect เพราะผมฟังแค่อัลบั้มมันเอาจริงๆ มีแน่นอนครับ แล้วผมทนไม่ได้อยากจะบอกมากว่ามี plan อะไรบ้างแต่ยังบอกไม่ได้จริงๆครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหาครับ กับนึกออกไหมครับ <laughs> กับไอ้นั่นครับ ไม่อยากให้มัน let down <laughs> จะได้พบกับ Boys Like Girl perform เล่นเพลง ในอัลบั้มอะครับแรกทั้งทุกเพลงตั้งแต่ต้นจนจบอัลบั้มแล้วก็บวกกับเพลง other hits as well ด้วยครับ มีวงMidnight Music มาจากมาเลเซียครับ ซึ่งเป็นวงที่ BOYS LIKE GIRLS เลือกมาทัวร์เองครับ แล้วก็มีวงHut Boy Our Very Own Hut Boy ป๊อปพังจากเมืองไทยครับ ที่ผมว่าเป็นป๊อปพังที่ดีที่สุดครับ ครับ ก็ผมก็ขออนุญาตฝากและเรียนเชิญทุกคนมาสนุกกันนะครับ กับคอนเสิร์ต BOYS LIKE GIRLS ครั้งแรกครับ แล้วก็ฝากบริษัทผมด้วยนะครับ อันนี้คือ our very first event ครับ งานคอนเสิร์ต BOYS LIKE GIRLS จะถูกจัดขึ้นวันที่ 17 ตุลาคมที่ Lido Connect ครับ สามารถซื้อบัตรได้ที่ Ticket Melon แล้วก็หน้างานครับ but ผมแนะนำให้ซื้อที่ Ticket Melon ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริง ๆ เลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆ แบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ